นี่พี่เอกเอาพ่อเอาแม่มา ขายน้ำพริกหมดแล้ว เป็นเอก Channel วันนี้ได้ป้ายไปกี่อันเอก
อันนี้6ครับ
คนไหนอยากได้ป้ายไปซื้อกับเป็นเอกก็ได้นะ ซื้อให้ครบ5,000ได้ป้ายคนเมืองกาญจน์
5,000
ไปตามไปซื้อเป็นเอก Channel ได้เลยมาบ้านเราตอนนี้เขาจะมาอยู่กับเราแล้วโอ้
<laughs> เดี๋ยวให้พี่ยาดูที่ให้นะ
เดี๋ยวพี่ยาจะแบ่งที่ให้เขาอยู่
โอ้ยสาธุ
โอ้ตึกเราเนี่ยมีตั้งกี่ห้องเลยน่ะ
เดี๋ยวมาช่วยทำธุรกิจกันตรงนี้นะครับ
ใช
ก็
่
ขายน้ำพริกนะครับ ก็ทำช่องด้วยขายน้ำพริกด้วยแล้วก็
ใช่ คนดีๆเราช่วยเฉพาะคนดีๆ
พี่ยาครับแล้วก็ยืนยันให้ผมหน่อย ลูกค้ายังไม่เชื่ออยู่เลยทุกวันนี้
ลูกค้าเป็นเอก Channel มาบ้านพี่ยาทุกวันเกือบทุกวันน่ะมาซื้อน้ำพริกไปขายซื้อกับปันเอกได้
นี่ครับ
จริงๆ
ขนดูครับน้องน้องดูที่ดูนู่นดู
นู่นดูดิ
นั่นนะครับ ของจริงครับขนไปจริงๆขนไปจริงๆให้จริงๆ
ซื้อกับเป็นเอกได้เลย ไปซื้อกับเป็นเอกได้เลยแล้วโอนเงินให้เป็นเอกได้เลยจริงๆจ้ะ
บัญชีเอกลักษณ์ทาไวเท่านั้นนะครับ
เขาเป็นคนดี
ครับก็
ช่วยกันซื้อนะ
ขอบคุณพี่ยาครับให้โอกาสนะครับ เดี๋ยวก็ยังไงผมจะเริ่มพยายามไลฟ์สดให้ได้
ต่อไปจะเป็นพ่อค้าไลฟ์สดแล้วเป็นเอก
ไลฟ์สดให้ได้ครับแล้วก็
แล้วมาไลฟ์สดคู่กับพี่ยาดิ
เดี๋ยวไลฟ์จะช่วยกันไลฟ์สดให้
นะ จ้านี่แม่เขามาด้วยนะแม่เขามา
ธุรกิจ รุ่งๆขึ้นไป
พ่อเขาก็มา ลูกเขาก็มา
เคยมากันหมดแล้ว เคยมากันหมดแล้วโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไป ขอบคุณมาก ขายดีๆนะเอก
ยิ่งรวยยิ่งรวยขึ้นไปนะครับ
ใช่ให้เอกรวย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 ั
คร บผมครับ
ทะเบียนรถอะไรวะเอก
นี่ 6515ครับ
ไม่ฝากเอาแล้วฉันไม่ต้องฝากร้านเลยลงเลย ลงเลยไม่ต้องฝากร้านเขาขายดีอยู่แล้วเขาซื้อไปเยอะเลยวันนี้ไปไหนจ้า
มาจากจังหวัดตราดครับ
มาจากจังหวัดตราดเอาไปขายที่ตราด
ครับผม
FC ตราดฟังให้ดี ขายอยู่แถวไหน
หน้า CJ มสามแยกคลองใหญ่ครับ ร้านขาหมูนายแค้ว กับร้านน้ำปั่นครับผม
บอกให้หมดเลยลูกบอกให้หมดเลยขายกี่โมง
ขายตั้งแต่ 11 โมงถึง 1 ทุ่มครับ
ใน Facebook ขายไหมในเพ
เพจขายครับใน Facebook
จอะไร
ขาหมูนายแค้วครับ
เอาเข้าไปในเพจขาหมูนายแคล้ว
ครับ
เข้าไปสั่งซื้อได้ทั่วประเทศไทยเลยนะ
ครับ
คนไหนอยากกินน้ำพริกพิยาไปสั่งกับเขาได้เลยเบอร์โทรสั่งจอง
0820152274 ครับ
คนตราดลุยเลยไม่ต้องรอจัดการเลยจ้ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ลูกค้ามาจากไหนจ๊ะ
มาจากชลบุรีค่ะ
ชลบุรีขายตรงไหนเอ่ย
ตลาดประมงอ่างศิลาค่ะ
คนขายชื่ออะไร
เจ๊พันค่ะ
เจ๊พันจองแล้วชลบุรีเบอร์โทรสั่งของได้ไหม
ได้ค่ะ
ส่งออนไลน์ไหม
ได้ค่ะ
ส่งทุกทั่วประเทศไทยเลยนะ
จ้ะ
เบอร์โทรสั่งจอง
0635645154 เจ๊พันค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
คนไหนชาวชลบุรีหรือชาวไทยทั่วไทยนะสั่งกับเจ๊พันได้เลยเขาเมาน้ำพริกร้านเราไปใหม่ๆสดๆอร่อยแน่นอน
ค่ะ
ตามไปกันเยอะๆนะจ๊ะขอบคุณจ้าตบมือจ้า
จ้าค่ะ
อยู่ที่ไหน
บางพลีค่ะ สมุทรปราการ
อยู่ตรงไหน
หมู่บ้านสุธาวีคลองขุดค่ะ
คนไหนอยู่บางพลีตามเข้าไปเลยชื่ออะไร
ชื่อร้านจีจ้าค่ะ อยู่ที่ตลาดสุธาวีเลยนะคะ
มีขายใน Facebook ไหม
ยังไม่มีค่ะกำลังจะเปิด
กำลังจะเปิดเพจนะ เบอร์โทรสั่งของ
086 897 4670 ค่ะ
คนบางพลีตามเขาไปได้เลย ไม่ต้องมาหาพี่ยาแล้ว
คลองขุดนะคะ
ไปซื้อกับ
หมู่บ้านสุธาวี
ไปเลยไปกันเยอะๆโทรสั่งได้ทั้งคืนเลยไหม
ได้เลยค่ะ
โอเค ส่งออนไลน์ด้วยไหม
ยังไม่ได้ทำค่ะกำลังคิดจะ
ทำเลย ไม่ต้องรอ คนไหนโทรมาบอกส่ง
ส่งค่ะ
ส่งไปเลย
ได้ค่ะ
เริ่มต้นจากเล็ก ๆ แล้วก็ใหญ่นะ
นั่นแหละ
ขอบคุณมาก
ให้พี่ยาพารวยค่ะ
จ้า ขอบคุณมาก
ค่ะ
ตบมือดิ ตบมือค้าขายที่ไหนจ๊ะ
คูบอล27 ค่ะ ตลาดคูบอล27 ตลาดป้ากิ่งค่ะ
คนขายชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อหนิงค่ะ
มี Facebook ไหม
มีค่ะ
Facebook อะไร
หนูจิตแก้วทนนะคะแล้วเฟซบุ๊กหนูข้าวหนูข้าวใช่ไหม
แล้วก็เบอร์โทรสั่ง
เบอร์โทร 0967185301 ค่ะ
คนไหนอยู่แถวคูบอลสั่งกับน้องเขาได้เลยนะ
ค่ะ
ไม่ต้องมาซื้อกับพี่ยาก็ได้ ไปซื้อกับตัวแทนพี่ยาก็ได้นะ ตามไปเยอะๆนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ลูกค้าขายที่ไหน
ขายที่ตั้งหัวเสงปิ่นเกล้าค่ะ
ตั้งหัวเสงปิ่นเกล้าเบอร์โทร
0811856968 ค่ะ
คนไหนไม่มาซื้อกับพี่ยาก็ไปซื้อกับคนนี้ได้นะชื่ออะไร
เจ๊หญิงค่ะ
เจ๊หญิงนะ แถวปิ่นเกล้าไม่ต้องมาหาพี่ยาแล้วไปหาเจ๊หญิงคนเดียวเลยจ้า
ค่ะ
เขาบอกว่าเขาจะซื้อหมูแค่2 ถุง